ฮัลโหลสวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับ LOLWR นะคะแจกกี ว้ายได้ได้ mage ได้แกอเมริกาอเมริกาอเมริกาได้ mage ทั้งทีเนี่ยเล่นได้ดีค่ะทุกคน อ๋อฉันโลแล้วหวนคืนสู่ลิงกันดีกว่าค่ะยายตอนนี้ก็เลือกจิ้งจอกสาวยั่วเพจแล้วก็เผื่อใครยังไม่รู้ skill เนี่ย เรามีช่วงนี้อยู่ช่วงสาระ แน่เฮ้ยมึงแล้วแมวน่ารักมากเลยอ่ะเพิ่งเข้าวันนี้ด้วย skin อันนี้ skill ติดตัวค่ะเม็ดฮิวเมื่อใช้ skill ครบประมาณสามรอบ ครั้งถัดไปก็จะเด้งเลือดนะคะ หรือถ้าได้ค่าเนี่ยก็เด้งเหมือนกันมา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 หมูเด้ง อันนี้ skill ที่หนึ่งนะคะคุณเจกิเม็ดบูมแรงปาออกไปแล้วจะกลับมานะคะ ตามชื่อเลยแถมตอนกลับเป็นความเสียหายจริงด้วยนะ ส่วนนี้ skill สามค่ะเม็ดติดไฟสามลูกจะลอยไปสร้าง damage ใส่ศัตรูนะคะ แล้วนี่ค่ะไฮไลท์นางยั่วเพจตามนั้นคือจบปาหัวใจใส่ศัตรูศัตรูที่โดนน่ะจะเดินมาหานางแบบอัตโนมือ ส่วน ulti นางไม่มีอะไรแล้วค่ะ พุ่งสามรอบแล้วปล่อยเม็ด แล้วถ้าฆ่าได้ก็จะได้พุ่งเพิ่ม assist ก็ได้นะจ๊ะ ก็ประมาณนี้เลย อธิบายให้คนที่เขาไม่ได้เล่นน่ะ ได้รู้ skill กันนะจ๊ะ จะได้แบบรู้ว่าตัวมันทำอะไรได้ จอยซึ่งกันและกันนะคุณเด็กยีแล้วแมวอ่ะน่ารักมาก โอเค เริ่มแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนตกด้วยก็อาจจะได้ยินเสียงฝนนิดนึงเนาะ มาโฟกัสเกมกันดีกว่าค่ะยายตอนนี้เราชนเลนกับนินจาอาคารี นี่มันเพื่อนร่วมวงฉันนี่แล้วคือฉันเกลียดตัวมันมากคือตัวมันแรงแบบอะไรไม่รู้อะเราก็เล่นแบบไม่สนใจนางนะคะ เพราะว่าเราเกลียดนาง ตามนั้นจบมองอีกทียุ่งก็ได้ค่ะอยากยุ่งเนาะ เป็นคนชอบใส่ใจ แล้วนางเปิดฝุ่นสู้ฉันแล้วว่าบอกเลยมันร้ายมาก ช่วงต้นเกมก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็เคลียร์ creep ลัด creep ไปเรื่อยๆนะคะ ซึ่ง กูลัดไม่ได้ แล้วนางอ่ะจะลมควันฉันอีกแล้วนะคะ ดูก็รู้ไม่พอใจที่ฉันเป็น center น่าดูมันดิมันแรงอ่ะ เอามาดิมาดิ มาดี มาเองเจ็บเองนะจ๊ะช็อตนี้ แล้วยังไงฉันน่ะ ก็หิวมากตอนนี้หิวโซ I want to eat something like that จริงๆ แล้วนางหลบ skill ฉัน แต่ว่านั่นแหละ อย่างนั้นแหละ จบ แล้วเนี่ยฉันต่อนางเหลือครึ่งหลอดคุณน่าได้มาก ก็จะพุ่งเข้าไปยั่วนะคะ แต่ยั่วไม่โดนจ้าเออกูเสีย ulti ฟรีเลยควเมื่อนางรู้ว่าเราไม่มี ulti นางก็พยายามมั่นใส่เรา แต่เนี่ยยั่วเม็ดขมิบเม็ดชามโดนยั่วโดนแล้วนางก็เจ็บเอง แล้วว่าจะเดินไป ignite แต่ ignite ไม่โดนแล้วช็อตนี้นะคะ ก็เห็นว่าเลนล่างนั้นน่าสนใจมากเลือดปริ่มเม็ดจุดก็พุ่งเข้าไปเก็บงานแล้วว่าจะเอาอีนี่ด้วยแต่ว่าอีเนี่ยมันถึกเลยไม่รู้ skill ไม่มีด้วยเอาไม่กล้าแล้วลีซินมาก็คุยกันได้ค่ะ ค่อยๆคุยกันได้เนาะไม่ต้องว้ายมันมาเต็มมึงมันมาเต็มเลย มันแฟดใส่กูด้วยเออเหอะ แล้วแบบกระจงออกมาจากป่าพร้อมกับนินจาหนึ่งคน แล้วฉันเนี่ยฉันไม่ตั้งใจปลุกมันเว้ย เม็ด skill สองกูมันดื้อมันชิ่งไปโดนนะกดเลยโอ้ได้คาริเลยแล้วเลนกลางกูผิดอะไรหรอทำไมมันถมขนาดนี้แล้วดูมันดีโอ้แรงใช่ปะโอเคกลางแหกแล้วหมดห่วงแล้วก็มาล่างต่อทิ้งกลางมันนะคะ แล้วเราก็มาพบหน้าดีซินตรงนี้ก็จัดการมาเลยหนึ่งคนอะไรนี่รักเพื่อนนะก็ นะคะ ให้เพื่อนจัดการไปกูพุ่งออกก่อน ตีเข้าไปค่ะ พี่ตีไปเลยค่ะ นี่มาตีป้อมกลางกูนะควายแกฉันโดนหมายหัวช่วยด้วย โอ้โห แล้วมันมาเต็มเลย โอ้โห เตะส่งกูด้วย แล้วตรงนั้นน่ะเหลือ carry ตัวเดียวก็ช่วยทันไหมไม่รู้ แต่กูช่วยแมวก่อนไม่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 เออไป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 เลย carry มันเขามั่นแต่มันงงอ่ะมันอะไรไม่รู้ก็พุ่งจัดการไปเลย โอเค ตีป้อมกันเลย อย่างอื่นยั่วเพชรหินปูนก่อนหนูมีใจให้พี่หินปูนมันสิบปีแล้วค่ะ มันตายแล้วมันตายแล้วมันติดพิษตาย แล้วหลี่ซินนะคะ ก็ไม่รู้มาทำอะไรตรงนี้อ้าวแฟดไปแล้ว ก็พุ่งตามมาเลยสิคะกันแจกแล้วอาคาลีอะแกมาทำบ้าอะไรไม่รู้ตรงนี้ยังงงมากโอ้โหแหกตายเหอะอย่างนั้นอะแล้วเพื่อนเราก็ชนะไฟล้างแค้นมาให้ฉันนะคะ และได้มังกรมาหนึ่งตัวเลิศแล้วฉันอะจะเอาอีนี่แล้วฉันแรงมากแกแต่กูชาไม่โดนจ้าแต่มันแรงกว่าด้วยจ้าเออเลิศแล้วคือตัวเนี้ยทุกคนเห็นปะมันโดน buff มาแล้วมันแรงชิบหายจากปกติที่มันแรงอยู่แล้วเอาดีๆ แล้วแบบอะไรไม่รู้เนี่ยอีดักตอนนี้ก็มาโซน Baron นะคะ ก็คือประมาณ Dark Slayer Dark สิบห้าอะไรประมาณนั้น แล้วป่ามันเดินมาแบบนี้แกฉันเห็นนะฉันก็พุ่งเข้าไปเก็บป่าให้นะคะ เพื่อที่จะหวังว่าเออเพื่อนจะได้เอา Baron ง่ายขึ้นเนาะแต่ทว่าทีมกูแพ้ไฟตา ให้มันรู้ไปอีดอกให้มันรู้ไป ตอนนั้นคือจบเลยจบแล้วเจแล้วก็แพ้แบบงงๆคืออะไร กูงงมากฮะ กดตาใหม่เริ่มตาใหม่กันจ้าแล้วตานี้ก็ได้กลางเหมือนเดิมอุ้ยเกมรักฉันน่ารู้สึกแปลกๆ การรักครั้งนี้ตานี้เนี่ยจะมาโชว์ตัวนี้เลยจ้าโซวี โซวีแดงกินแดงกี้โอ้ยเราแบบซับฉันใส่ Star Guardian หรอ ก็ได้ก็ได้โซซีจ้าแล้วโซอี้มี skin ใหม่บ้งเข้าอ่ะเจ๊สวยน่ารักมาก ชอบ ช่วง สาระ แน่ ก่อนไปเล่นมาดู skill โซอี้กันก่อนนะจ๊ะ skill ติดตัวนะคะ หลังจากใช้ skill โซอี้จะตีเป็นเลเซอร์แล้วก็แรงมาก นิ้วชี้เม็ด และ skill ที่หนึ่งนะคะ จะเป็นการชาร์จดวงดาว ยิ่งระยะ skill ไกลเท่าไหร่เนี่ยยิ่งแรงบอกเลยว่า one shot ได้เลยคือจะบอกก่อนว่าโซอี้เนี่ยเป็น mage ประเภท one shot มันยงมันยุยใน อาร์ วี นะและ skill ที่ สาม หลังจากใช้ spell เนี่ย นางก็จะมีลูกไฟออกมาสามลูกไคอารีเลย แล้วมันสามารถเก็บ spell จาก creep และจากฝ่ายตรงข้ามได้ด้วยเลิศ skill ที่สามเนี่ยปาลูกบอลหลับออกไปนะคะ ถ้าโดนศัตรูก็จะหลับหลับก็คือซีซีถ้าโดนรอบแรกเนี่ยก็จะแรงขึ้น ulti นะคะว่าไปกลับค่ะตามนั้นจบไปกลับแบบบังคับนะ ไว้ combo กับ skill อื่นตามนั้นจบ แล้วในคลิปนี้ก็มีแต่ความสงสัยว่าอีพวก mage ธรรมชาติไปไหนหมดทำไมฉันเจอแต่ assassin เลนกลางคะฉันไม่เข้าใจ งง ก็เคลียร์ creep เลเวลห้าไปก่อนนะคะรอ ulti อย่าสื่ออวยหัวโคต้นเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะอีเหี้ยเฮ้ยแกแล้วมันเก่งอ่ะแล้วฉันยืนเลยลำบากอ่ะฉันทำไงอ่ะแล้วปลาหลับโดนแบบนี้กูขอบ้างเหอะอืมแรงไหมละมึงแล้วให้ดูความสามารถ skill สองชั้นนะคะ เห็นอะไรที่มันอยู่ตรง creep ป้านั่นแหละ skill สองชั้น แล้วเราก็เก็บมานะคะ แล้วกดใส่แบบนี้นะคะโดนเมทริลดวงดาวไปดีเด้อแล้วพ่นนะบอกเลยโคตรนัวถ้านี่พลาดนี่นี่ไม่ใช่นี่แน่นอนค่ะ เราทำการชาร์จเม็ดแบบนี้ไปนะคะ แล้วมุดรูค่ะมุดรูแล้วชาร์จเม็ดค่ะอีดอกงงค่ะ แต่ก็ได้อยู่นะจ๊ะเนี่ยแล้วคือแบบ flicker เข้าไปเลยนะจ๊ะกด ignite ได้มาสองตัวจ้าย้ายสุดสวยแล้วยาสูนี้เหมือนแคนนะจ๊ะแต่ว่า วิ่งไม่ทันหรอกนะใช่ไหมใช่ตอนนี้ฉันเวลห้าแล้วบอกเลยว่าตอดชามและนี่คือวิธีการ poke นะคะหนึ่งแล้วมุดรูไปชามโดนตอดชามแล้วมีนะคะมีความ frame rate ตกอะไรประมาณนั้นสวยๆแต่พอฉันเวลห้าปุ๊บยาโอเจ็บฉ่ำอันนี้มันเรื่องจริงผ่านมาไม่นานอีชีป่ามันมาบอกเลยใช่ไหมแต่ว่าแบบดูเรื่องยาโอดิคือมัน อย่างนั้นแหละเออแล้วเออเกิดใหม่ก็มาบนบ้างอะไรบ้างเนาะเพราะว่าเลนบนนี้มันค่อนข้างที่จะมั่นดูดูดูที่สองตัวนี้เขาปล่อยได้ไม่นานว้ายแต่กูชาร์จไม่โดนแต่ปลาหลับโดนป่าไปเลยค่ะต้องพึ่งพาหลี่ซินค่ะจุดนี้โอเคเราเดินมาพร้อม skill หนึ่งเลยค่ะบอกเลยตัวระเบิดเม็ดระเบิดหนระบีและที่สองตัวนี้มาตีมังกรกันซึ่งฉันอยากได้มังกรมากโอเคช็อตนี้มาบนอีกแล้วบอกเลยว่ามาไม่หยุดมาเป็นเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วนี่หลับโดนนะคือมันคิดแล้วล่ะกลับมากลางแล้วสวัสดีค่ะยาซึออแล้วดูช็อตนี้นะทุกคนฉันปาหลับจริงไว้ใช่ปะแล้วแบบสังเกตป่าฉันนางพุ่งเข้าไปแล้วเตะยาสุโอะออกมา oh my god เหยียบหลับอีดาคือแบบ combo คู่รักว่ามีมีแฟนยังจังช่วยกลางเสร็จแล้วมาช่วยนี่ต่อเลยจ้าบนเหมือนเดิม <laughs> เลนล่างโคตรเหงาบอกเลยตอนนี้เพราะบนมันมีประเด็นบ่อยจริงๆนะคะจุดนี้แล้วซับกูไปไล่แมงหวี่แล้วค่ะเลิศคือฉันอยากได้คิวอีนี้มากแต่นั่นแหละจบก็ยังไม่ไปไหนนะคะก็ยังอยู่อยู่แล้วฉันเห็น flicker ตรงนั้นนะฉันก็หิวป้าเออแต่พวกนู้นมันห่วง flicker แล้วไงแล้วยาโอบมาตอนไหนไม่รู้คือฉันเพิ่งเห็นแล้วแหลกมาก oh my god ไม่ไปไหนจริงๆยังอยู่เลยค่ะชาร์จเม็ดไปนะคะหวังว่าจะโดนนะแต่ไม่โดนจ้าเหมือนเดิมเลยจ้าช็อตนี้ก็ comeback มาเลนกลางแล้วนะคะพร้อมกับความลุมตอนนี้ยาโอถึกมากเพราะมันออกรองเท้ากันเวทบอกเลยรองเท้าอุบะแล้วดูมันสไลด์ดิสไลด์หนอนนี่จ้ะมารอบนี้เม็ดไกลมากบอกเลยเจ็บจุกมากค่ะแต่มันแบบมึงมันตายยากมาก oh my god ก็ oh my god แล้วมีป้าลูซี่ตรงนี้นะคะก็ลุมไปก่อนเพราะอีป้ามันถึกแบบ oh my god เหมือนกันค่ะโอ้ยจะได้ป้ายแล้วจ้ะเด้อีนางลูกบอลเม็ดตริวคือมันน่าหมันใจมากแกคือแบบดูมันดีมันน่ารำคาญมันตายยากมันอะไรไม่รู้เลยป้าลูซี่ก็มาไม่หยุดอีดอกตายไปซะ มันเคนมันเคนทีนี้มันเคนอียุงลายมันเคนนะอีดอกช็อตนี้ก็วิ่งไปก่อนจ้าแล้วแบบฉันน่ะอยากเป็น feel หมอดูไงอยากแบบไปจ้าเอกเขาอุ้ยเกือบโดนนะแล้วแบบเอออีเนี่ยมันก็แขนจริงอะเนาะเออถูกแล้วตอนนี้ก็ต้องมาระวังบาลอนนะคะเหมือนฝ่ายตรงข้ามอยากได้แต่นี่ไม่ให้ค่ะเนื่องจากว่าเป็น Star Guardian เราต้องพิทักษ์ Guardian พิทักษ์คุณแทกีอีป้าลูซี่คิดไปหนึ่งเหลืออีกกระโดดกบงิ้วตรงนี้นะจ๊ะเราก็ทำการชาร์จไปค่ะในโดนไหมดูไม่ทันอีดอกแล้วแบบคือมันรอดไงเจ๊เจ๊ช็อตนี้ฉันจะชาร์จไปนะคะแต่ว่าโอ้โหวางกลางยาซูไวหัวโอก็มาลงกลางทางนี่งงมากว่าทำอะไรนี่งงมาก แล้วยังไงอีปาลูซี่มาอีกแล้ว อยู่ทุกที่ทุกเวลาค่ะอีเนี่ยเป็นบอแล้วดูจิตสัมผัสฉันให้ดี แมงวีมันเดินเข้าไปในป่าใช่ปะแก แล้วตรงเนี้ยเป็น dark map แล้วดูนี่เจ้าไม่กล้านางโดนทีเดียวนางใกล้ตายเลย แล้วเหมือนกับว่ากูจะตายเหมือนกันพูดเล่นค่ะไม่ตายหรอกคือป้อมกลางฉันห้ามมีใครมาแตะ ฉันต้องการให้ถึงที่สุด แต่ยาโอะคือเหมือนไม่ยอมนะ มันเดินเข้ามากะจะได้ป้อมแต่เรามีแช่อยู่ ก็เลยแช่ไปเลยค่ะจุดนี้ แล้วแบบอุ้ยป้อมตีจะตายมากแล้วป่ามาไม่ใช่ป่าอีดอกนั้นค่ะ ตอนนี้ก็มานัวกันเลนกลาง คือมารวมอะไรไม่รู้รวมญาติหรือเปล่า แต่ฝั่งนู้นเหมือนไม่ใช่ญาตินะ คือจะมาทำร้ายอย่างเดียว ฉันก็เลยทำร้ายกลับแบบนี้ค่ะ แล้วช็อตเนี้ยฉันหมั่นไส้อีลูกบอลฉันต้องเอาให้ถึงที่สุดนะคะ เพราะว่าตัวมันแรงมาก แล้วกูก็ตายตามความกลับมาชาร์จเม็ดไตรเม็ดตริวกันต่อเลยจ้าตอนนี้แรงนะแรงนะ ไม่เล่นนะ ได้ไหมสักตัวหนึ่งคือน่าได้มากฝั่งนู้นเลิศโอเค ตอนนี้ทีมเราเหมือนจะได้เปรียบนะคะ เพราะว่าฉันแรงตามนั้นคือโจแต่อีซินด้าแรงมาก แต่ทีมเรานั้นก็ชนะไฟค่ะเพราะสุด แล้วก็ยกขยงกันมาเอามังกรตัวใหญ่เพื่อความได้เปรียบ โอเค มาโชว์ช็อตปาฏิหาริย์ให้ดูอีกรอบ ดูนะทุกคนดู damage ฉันนะ ชาร์จ skill หนึ่งไป กระโดดเข้าไปใต้สองตัว oh my god แล้วทีมเราตอนนี้เนี่ยก็ได้เปรียบขั้นสุดถึงขั้นจบเกมได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวยรวยเลิศมาก ตามนั้นคือจบ